ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้าง เปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้งานไม้ไปกับหนุ่มชาวดินนะครับ มื้อนี้นะครับ หนุ่มชาวดินนะครับ จะมาพามาเบิ่งหน้างานนะครับ การติดตั้งบานประตูนะครับ อันนี้บานประตูชุดนี้มีหกบานนะครับ จะเป็นลายเดียวกันกับบานหน้าต่างนะครับ เนี่ย จะเป็นชุดเดียวกันกับบานหน้าต่าง การติดตั้งบานประตูชุดนี้นะครับ ผมของบ้านเพิ่นต้องการอยากได้เป็นแบบบานเฟี้ยมนะครับ พับเก็บนะครับ ไปอยู่ไว้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งข้างนอกนะครับ ฝั่งพุ้นนะครับ จะมาเบิ่งนะครับ ว่าการติดตั้งบานเฟี้ยมนะครับ จะมีขั้นตอนแบบใดในการติดตั้งนะครับ แล้วก็มีข้อพึงระวังอีหยังแน่นะครับ ข้อควรคำนึงถึงนะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ มาเบิ่งไปนำกันนะครับผม ก่อนอื่นมาเบิ่งนะครับ ว่าการทำงานของบานเฟี้ยมประมาณใดนะครับ ลองเปิดเดี๋ยวนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานเฉพาะสองบานก็ได้นะครับ นี่บานสองบานขอบเราดึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ลองปิดเบิ่งนะครับ เอาสมมุติว่าเอาแค่สองบานนี้นะครับ ลองปิดเบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นระบบสั่งการโดยเสียงครับ <laughs> นะครับ ลองเปิดเบิ่งครับผม นี่ เปิดประตูนะครับ อันนี้เราสามารถเปิดใช้สำหรับสองบานนี้ก็ได้นะครับ เปิดใช้สำหรับสองบานก็ได้ หรือว่าเราจะพับเก็บรวบทั้งหมดทั้งหกบานได้นะครับ ลองเบิ่งนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะใช้อาศัยการลูกล้อบนรางนะครับ ในการช่วยแขวนนะครับ เฮ็ดให้บานเราเปิดได้ปิดได้นะครับ เลื่อนนะครับ นี่ครับ นี่คือชุดบานเฟี้ยมนะครับ เอาลองเปิดเบิ่งนะครับ เบิ่งหลักการการเปิดอีกเทื่อนึงนะครับ อย่างนี้ว่ามันสามารถรวบเก็บมาไว้ฝั่งเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ลองปิดอีกเทื่อนึงครับผม นี่นะครับ เราต้องคอยคลี่ออกทีละชุด ทีละชุด ทีละชุดนะครับ นะครับ บางท่านอาจจะเห็นหลายคลิปนะครับ ที่เพิ่นดึงบานเดียว บานแรกนะครับ สามารถเลื่อนไปเลย ปิดได้เลยครับ อันนั้นก็สามารถเฮ็ดได้ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันมีข้อจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งข้อจำกัดของมันนะครับ เพราะว่าบานทุกบานของผมจะมีการบังใบนะครับ เห็นบ่ครับ นี่บังใบนะครับ อันนี้คือบังใบนะครับ นี่บังใบนะครับ บังใบ นี่นะครับ บังใบ เดี๋ยวเราลองเบิ่งเวลาเปิดนะครับ นี่เปิด นี่ครับ มันจะเป็นบังใบ นะฮะ บังใบป้องกันแสงลอดผ่านนะครับ บางๆ นำนะครับ นะครับ เวลาเรามองไปข้างล่างเนี่ยครับ มันจะบ่เห็นแสงแล้วครับ เพราะว่าเรามีการ เฮ็ดบังใบไว้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นข้อจำกัดของบานเฟี้ยมนะครับ เนี่ยเวลาเราเปิดปิดนี่ครับ มันจะมาติดตรงนี้ครับ ติดขอบวงกบนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยอาจจะมีข้อดีกับข้อจำกัดมันอยู่นะครับ แต่ว่าการเปิดปิดเราต้องเปิดทีละชุดนะครับ นะครับ สามารถเปิดทีละชุดได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่คือข้อจำกัดของการเฮ็ดบังใบนะครับ นี่ครับ ลองปิดเบิ่งครับ เบิ่งหลายๆมุมนะครับ เวลาปิดก็ปิดทีละชุดไปนะครับ ใช้แรงดันนะครับ มือดัน ก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับ นี่ ปึ๊บ เมื่อเราปิดแล้วในห้องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับผม การติดตั้งแบบบังใบนะครับ เหมาะสำหรับผู้ใดนะครับ เหมาะสำหรับช่างที่ท่านได้มีความชำนาญในการติดตั้งนะครับ คืออย่างผมนี่แหละนะครับ ผมก็เลือกใช้วิธีการบังใบเอา เพราะว่ามันจะช่วยเก็บรายละเอียดให้เราได้นะครับ ถึงว่าบานจะมีความห่างหน่อยหนึ่งนะครับ มีความห่างหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะเฮ็ดให้บ่สามารถส่องทะลุออกไปด้านในได้ เข้าไปด้านในได้นะครับผม เหตุผลนะครับที่เป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดให้มันชิดกันเปี้ยนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดปิดมันจะสามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวกนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดให้แต่ละบานนะครับชิดกันเกินไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้เวลาเปิดปิดนะครับ ติดขัดๆนะครับ เพราะว่าบานมันดันกันนะครับ นี่คือวิธีในการแก้ปัญหาสำหรับช่างที่เพิ่นติดตั้งแล้วบานมันเปิดปิดบ่สะดวกนะครับ นี่เฮาก็เฮ็ดบังใบนะครับ ให้มันทับซ้อนกันไว้นะครับ แต่ว่าการติดตั้งจะยากนะครับ การปรับบานนี่ยังง่ายนะครับ แล้วแต่ว่าตอนติดตั้งนะครับ มันจะมีความยุ่งยากของมันอีกนะครับ มาเบิ่งนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่นะครับ เฮามาเบิ่งก่อนนะครับว่าเฮาจะเตรียมวงกบแบบใดนะครับ ในการทำบานเฟี้ยมนะครับ อันนี้เฮาก็บังใบตามปกตินะครับ บานเฟี้ยม บังใบเป็นคล้ายๆกับบานเปิดธรรมดานะครับ ครับ เฮาจะเอารางมาแขวนนะครับ ตรงนี้ครับ รางมาแขวนไว้นะครับ ตรงที่บังใบนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ผมจะเอา นี่ครับ ชักร่อง เราซื้อชักร่องเป็นรูนะครับ ไว้สำหรับใส่อุปกรณ์กันแกว่งของบานนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอุปกรณ์กัน การเลือกนะครับ อันนี้เราต้องซื้อชุดลูกปืน มันจะเขียนบอกว่าชุดอุปกรณ์บานเฟี้ยมนะครับ สำหรับสองบานนะครับ ที่ผมเลือกสำหรับสองบาน เพราะว่ามันเป็นหกบานนะครับ ซื้อมาสามกล่อง นี่นะครับ ซื้อมาสามกล่องนะครับ รางขนาดนี้เพิ่นจะเอิ้นว่ารางขนาด 3 เซนนะครับ ความกว้างประมาณ 3 เซนนะครับ ความกว้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 3 เซน มันก็จะเป็นรางประกอบเข้ากับชุดลูกกลิ้งได้พอดีนะครับเนี่ย ประกอบกับชุดลูกกลิ้ง มันจะคล้ายๆกับบานเลื่อนเลยผมว่านะครับ อุปกรณ์มันนะครับ นี่ในกล่องหนึ่งมันก็จะมีตัวกันแกว่งนะครับ ตัวนี้ จุดหมุนนะครับ ตัวจุดหมุนมัน ตัวกันแกว่งนะครับ แล้วก็มีล้อเลื่อนนะครับ สำหรับหนึ่งกล่องต่อหนึ่งชุดสองบานนะครับ เพราะว่าการแขวนรางเลื่อนเนี่ย เราต้องแขวนชุดละสองบานนะ แขวนบานที่ 2 บานที่ 4 บานที่ 6 ประมาณนี้นะครับ นะครับ มาเบิ่งนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนวณนะครับ เฮามาเบิ่งวงกบนะครับ เฮาจะต้องเฮ็ดวงกบขนาดเท่าใด ใส่กับบานขนาดความสูงเท่าใดนะครับ สมมุตินะครับ วงกบเฮาทำไว้ 2 เมตร ตัวนี้ถือว่าความสูงของวงกบนะครับ จุดนี้จากบนสุดมาหา ขออนุญาตนะครับ หาล่างสุดนะครับ อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ เฮาจะทำบานความสูงอยู่เท่าใด เฮามาเบิ่งนะครับ วิธีคิดนะครับ ซึ่งรางนะครับ รางมันจะใช้พื้นที่นะครับ มีตัวรางกับตัวแขวนจุดหมุนมันเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันจะใช้พื้นที่อยู่ประมาณนะครับ 6 เซนครึ่งนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เลขกลมๆ ประมาณ 6 เซนครึ่ง เพราะฉะนั้นบานนะครับ บานพวกนี้นะครับ เราต้องมีความสูงอยู่ประมาณนะครับ ลบจากวงกบ ซึ่งว่าวงกบเราสูงอยู่ 2 เมตรนะครับ บานพวกนี้นะครับ มันก็จะต้องมีความยาวนะครับ ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรลบด้วย 6 เซนครึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ 193 เซนครึ่ง แม่นบ่ครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เลขกลมๆ ก็คือ 194 เลยก็ได้ เพื่อตัดหัวตัดหยังนะครับ เนี่ย ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คือระยะที่เราจะต้องเผื่อนะครับ ถ้าหากเฮาวงกบสูง 2 เมตรนะครับ เราก็มาใส่รางใส่หยัง เฮาสั่งบานมา 2 เมตรนี่ มันจะได้ตัดนี่ออกไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้บานเฮามาบ่สวยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ รูน็อตก็จะเจาะรางห่างกันอยู่ประมาณ 40 เซนนะครับ เจาะไปเรื่อยนะครับ อย่าพยายามอย่าเจาะห่างนะครับ เพราะว่าบานมีค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะนะครับ เดี๋ยวจะแรงแขวนจะบ่พอนะครับผม นะครับ สกรูเกลียวปล่อยยิงทุกตัวนะครับ ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนในการปรับบานนะครับ ปกติแล้วนะครับ บานมานะครับ ถ้าประกอบบานมันจะเวลามาวางนำกันนะครับ มันอาจจะบ่ชิดกันนะครับ ตลอดแนวนะครับ เราจะต้องมีการปรับแต่งขอบบานให้มันมีความตรงนะครับ ให้มีการเวลาเรียงชิดกันแล้วจะได้แนวที่ตรงนะครับ เสมอกันนะครับผม แล้วมาเบิ่งเทคนิคนะครับ ในการแต่งขอบบานนะครับ จะบ่ยากนะครับผม นะครับ อันดับแรกเราก็ทำเอานำบานมาตัดหัวท้ายก่อนนะครับ ให้ได้ความสูงตามต้องการนะครับผม โดยใช้ตัวไม้ธรรมดาเนี่ยครับ ตัดนะครับ ใส่เลื่อยเลื่อนตัดนะครับ มาเบิ่งนะครับ นะครับนี่ครับหลังจากที่เฮาตัดหัวแล้วนะครับหลักการง่ายๆครับการทำขอบไม้แต่งขอบไม้ ของบานประตูให้ตรงนะครับโดยเฮาใส่ ไม้แผ่นนะครับที่มีความค่อนข้างจะมีความตรงจักหน่อยนึงนะครับไม่เป็นไก่ในการตัดนะครับนี่ครับ ตัดทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งทางนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ หลักการนะครับ เฮาจำเป็นต้องหารบานให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้ง6บานนะครับผม เมื่อมีขนาดที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับข้อสำคัญนะครับ บานนี้ผมต้องเฮ็ดในระบบแบบบังใบนะครับบังใบทับซ้อนกันนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันบ่ให้แสงมันลอดผ่านระหว่างบานใดนะครับผม ปกติแล้วจะก็แล้วแต่ช่างบางคนจะอาจจะบังใบหรือว่าบ่บังใบนะครับแต่ว่าส่วนของผมเนี่ยจะทำการบังใบนะเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อไว้จักครึ่งเส้นนะครับ สมมุติบานนี้หารกันแล้วได้อยู่ประมาณ48เส้นครึ่งนะครับ ผมก็จะทำ พาเพื่อจะครึ่งเส้นนะครับแต่ละบานนะครับก็จะเป็น49เซนนะครับมาเบิ่งกันนะครับว่าเราจะแต่งขอบแบบใดนะครับ อันแรกๆนะครับเราจะทำเอาไม้มาตอกนะครับมาตอกตรงนี้นะครับหาระยะ ที่เขาจะตัดนะครับ หลังจากที่เราทำการ ตีแบบแล้วนะครับนี่เอาแบบใหม่ไม่เป็นไก่น้ำตัดนะครับแล้วเราจะทำการตัดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำการตัด ประตูฝั่งหนึ่งแล้วนะครับบานอีกฝั่งหนึ่งครับเหลืออีกบานหนึ่งครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ของบานนี้อย่าเพิ่งตัดนะครับถ่าบานถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดอีกฝั่งนี้ ของอีกบานใหม่นะครับนะครับ อีกฝั่งที่สองอีกฝั่งหนึ่งของอีกบานที่สองนะครับผม นะครับเมื่อกี้นะครับผมย้าย ไม้ใกล้ตัวนี้นะครับจาก เมื่อกี้จากอยู่ตรงนี้นะครับนี่ขี้เลื่อยยังเต็มอยู่เลยนะครับ ฝั่งนี้ยังท่านได้ตัดนะครับฝั่งนี้ท่านได้ตัดนะครับ เราจะมาตัดบานใหม่ก่อนนะครับอีกบานหนึ่งให้มีความตรงก่อนนะครับ ให้มีความตรงใกล้เคียงกันก่อนนะครับ โดยการนะครับใส่เอาใบบานที่จะมาประกบกันนะครับให้อยู่ข้างๆกันไว้นะครับเพราะว่า ฟันเลื่อยเข้านะครับจะได้องศานะครับมันจะบ่เวียงไปเวียงมานะครับลองเบิ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราทำการ ซอยไม้แต่งขอบ บานที่2เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าอย่าเพิ่งแกะนะครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งแกะแบบออกนะครับไม้ตัวนี้อย่าเพิ่งแกะออกนะครับเราจะพลิกนะครับ ฝั่งของบานอีกบานหนึ่งนะฝั่งบานแรกนะครับฝั่งที่เราพาบานครั้งแรกนะครับพลิกกลับคืนมานะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เราต้องการฝั่งนี้นะครับเราต้องการฝั่งที่เฮ็ดครั้งแรกเนี่ย ไปประกบกัน กับฝั่งนี้นะครับงงบ่ครับบ่งงเนาะครับ นะครับ นะครับจะทำการพลิกนะครับนี่ ฝั่งที่เราตัดออกเมื่อกี้แผ่นแรกนะครับพลิกขึ้นมามาหาฝั่งนี้ หน้าพลิกนะครับ เอามาประกบกันนะครับลองประกบกันเบื้องนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าครับ ห้อยนี่รอยต่อของไม้นี่ก็ยังทันได้สนิทกันนะครับแต่ว่ามีความตรงแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังทันได้สนิท พอนะครับ เขาจะเอานะครับเลื่อยวงเดือน วิ่งอีกเที่ยวนึงนะครับนี่วิ่งไปตามแนวเนี่ยครับเพราะว่ามันยังมีความห่างอยู่เห็นบ่ครับเนี่ยถ้าเห็นผ่านกล้องอาจจะบ่เห็นห่างปานใดนะครับแต่ว่าที่จริงมันมีความห่างอยู่นะครับ บางตำแหน่งยังทันได้สนิทเท่าที่ สมควรนะครับ เขาจะเอาเลื่อยแลนอีกขอบเที่ยวนึงนะครับผม ที่สำคัญนะครับช่วงขั้นตอนนี้นะครับที่เขาเอาเลื่อยผ้าเนี่ยเที่ยวที่ครั้งต่อไปเนี่ยอย่าพยายามให้สองบานเนี่ยครับอย่าพยายามให้สองบานนี่ขยับนะครับให้อยู่นิ่งๆไว้นะครับผม ด้วยน้ำหนักของบานท้ายลงเนี่ยมันจะนิ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับจะบ่เคลื่อนนะครับ ลองเบิ่งนะครับ นะครับหลังจากที่เราเอาใบเลื่อยเลื่อยอีกรอบนึงนะครับรู้สึกแล้วนะครับเห็นบ่ครับมันจะ ชิดกันอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเห็นบ่ครับส่ำนี้ก็เพียงพอแล้วครับในการติดบานนะครับจะได้แนวที่ตรงนะครับ นี่คือเป็นเทคนิคนะครับสำหรับช่างไม้มือใหม่นะครับที่ทำการแต่งขอบบานนะครับดีกว่าเฮาใส่กบนะครับกบนี่โอ้ บานหนึ่งต้องใช้เวลาโดนนะครับเห็นบ่ครับมันจะสนิทกันทั้งหมดนะครับทั้งริมบนริมล่างนะครับนี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ คือบานนี้ก็เสร็จแล้วครับบานนี้นะครับบานต่อไปนะครับการหลักการเดียวกันครับผม บานใดที่มาประชิดกันนะครับก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ลักษณะเดียวกันนี้นะครับ นี่ครับมันคือเทคนิคในการปรับบานนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งในการขั้นตอนในการบังใบนะครับบังใบบานแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่เราทำการตัดแต่งขอบบานได้แล้วนะครับต่อไปจะเป็นการบังใบนะครับ บังใบให้บานมันสอดกันนะครับเพื่อบ่ให้แสงลอดผ่านนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการบังใบส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วอีกบาน อีกฝั่งหนึ่งก็จะบังใบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็สังเกตบ่ครับ มันจะบ่ได้แบ่งครึ่งกลางนะครับ เห็นบ่ครับ อาจจะบ่ได้แบ่งครึ่งกลางของในการบังใบนะครับ มันจะแบ่งเศษเสี้ยวกันนะครับ เพราะว่าจากริมนี้นะครับ มาหาริมนี้นะครับ เท่ากับประมาณเท่ากับกับนี่ครับ บานพับนี่นะครับ บานพับก็จะยิงอยู่ประมาณนี้ เห็นบ่ครับเนี่ย บานพับจะยิงอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่เฮาบังใบก็ต้องอยู่ระดับเดียวกันกับบานพับแบบนี้นะครับ บ่ได้แบ่งครึ่งกลางของความหนาของบานนะครับ มันต้องนำสว่านก่อนนะครับ ป้องกัน เปลี่ยนเป็นโหมดรอบเร็วนะครับ ป้องกันการสึกหรอของหัวสกรูนะครับ บ่แม่นว่ายิงเข้าไปเลยนะครับ เราต้อง จากนี้แล้วนะครับ ก็ถอดออกเลยครับนี่ ถอดออกนะครับ เก็บนะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยครับนี่ นะครับ ก็ยิงรอบเร็วก็ได้ครับ เพราะว่าเฮาเจาะสว่านไปแล้วนะครับ หรือว่าอยากชัวร์ก็คือรอบช้าครับ เพื่อป้องกันการพลาดนะครับ ในการยิงดอกหัวสกรูให้มันสึกหรอนะครับ มันจะสึกหรอนะครับ รอบช้ามันก็จะดีนะครับ นะครับ เฮามาเบิ่งนะครับ วิธีการเจาะตรงยึดแขวนลูกกลิ้งนะครับ บนรางนะครับ ตัวข้างบนตัวที่มันแขวนอยู่นะครับ ว่ามีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้จะบ่ได้เฮ็ดตามแบบที่เขาเขียนมาไว้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ตรงนี้ห่างจากขอบนี่นะครับ จากขอบตรงนี้มาหาแกนสกรูตรงน็อตตรงนี้ ตรงยึดนี่ครับ อยู่ประมาณ 5 เซนครึ่งนะครับ แต่ว่าของผมมันมีบังใบนะครับ มันใส่ตำแหน่งนั้นบ่ได้นะครับ นี่อุปกรณ์ที่เขาให้มาพร้อมนะครับ จะเป็นตัวหูแขวนนะครับ ตัวนี้หูแขวนสำหรับแขวนน็อตใส่กับลูกกลิ้งนะครับ นี่ใส่บ่ได้นะครับ ผมก็เลยดัดแปลงนะครับ อันนี้มันเป็นจุดหมุนของสำหรับบานเฟี้ยมนะครับ เขาจะแถมจุดหมุนนี่มาให้นะครับ เนี่ยมันเป็นจุดหมุนนะครับ จุดหมุนของผมบ่ได้ใส่นะครับ ของผมบ่ได้ใส่นะครับ ของผมจะใส่ ผมก็เลยมาดัดแปลงนะครับ มาเจาะ เอาหินเจียนะครับ ตัดให้มันเป็นอยู่ประมาณนี้ ลักษณะนี้นะครับ ในการไว้ตะคล้องใส่กับน็อตนะครับ น็อตแขวนรางนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่น็อตมันนะครับ มันจะมาเกี่ยวกันแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ มันจะมาเกี่ยวกันแบบนี้ คล้ายๆกับตัวนี้ครับ คล้ายๆเป็นตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่ใส่ เวลามาใส่นะครับ เห็นบ่ ถ้าเรามายึดใส่ตำแหน่งนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มันจะโผล่นี่ครับ เห็นบ่ ผมบ่มีมือจับนะครับ ตรงเนี้ยมันจะโผล่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงดัดแปลงนะครับ เอามาเจาะใส่หัวบานนะครับ ตัวนี้เจาะใส่หัวบานอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ผมต้องฝังให้เสมอเลยนะครับ ตัวนี้ เหตุผลที่เฮาฝังนะครับ เดี๋ยวอาจจะบอกเหตุผลนะครับ ถ้าหากมันมีตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ย มันจะเป็นที่ว่ามันจะมีพื้นที่นะครับ มันจะเหลื่อมออกมาจากขอบบานนะครับ ถ้าเหลื่อมขอบบานเวลาเฮาใส่ตัวบังใบ ไอ้ตัวประกบ ตัวบังบานนะครับ ตัวบังรางเนาะ เอาง่ายๆ ตัวบังรางนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ สมมติว่าผมใส่ตัวบังรางนะครับ สาธิตนะครับ ในการใส่ตัวบังราง ลองเปิดปิดนะครับ นี่ครับ ระยะห่างมันจะบ่หลายนะครับ นะ มันจะค่อนข้างจะสนิทกับบานนะครับ นี่คือเฮาใส่ตัวบังรางตามปกตินะครับ นี่คือผมฝังแกนมันนะครับ ฝังแกนตัวแขวนน่ะ อยู่ในตัวบานนะครับ คืออยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วสังเกตไหมครับ เวลาเขาเปิด ลองเปิดอีกทีนึงครับ ลองเปิดอีกทีนึง เปิดทีนึงนะครับ เห็นปะ มันจะมีส่วนของนี่ครับ ส่วนของตัวแขวนบานเนี่ยครับ มันล้ำกับตัวฝังรางมา ตัวบังรางมาครับ เห็นปะ มันจะติดนะครับ นี่ตัวนี้ ถ้าเฮาใส่มันจะติดนะครับ นี่เห็นปะครับ พุ้นนะ มันยังกระติดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเป็นต้องฝังนะครับ ปิดเลยครับ อันนี้ลองเปิดนะครับ ลองปิดบานเบิ่ง ลองปิดบานเบิ่ง ปิดบานเบิ่งนะครับ นะครับ ระดับมันจะใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ย มันจะค่อนข้างจะสนิทนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงใส่การฝังนะครับ แทนนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเอามาผมก็บ่ใส่นะครับ ผมจะเอาตัวที่เป็นจุดหมุนมันนะ ที่เขาแถมมานะครับ มาดัดแปลง เพราะว่าผมบ่ได้ใส่จุดหมุน เดี๋ยวจะไปเบิ่งตัวจุดหมุน ผมจะดัดแปลงอีกคือกันครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการแขวนรางนะครับ กำลังแขวนอยู่ที่รางที่ 2 รางที่ 4 รางที่ 6 นะครับผม ครับ หลังจากที่เราทำการเจาะยึดตัวแขวนข้างบนแล้วนะครับ ต่อไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวกันแกว่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกันแกว่งนะครับ ตัวนี้ยังทันได้มีการติดตั้งนะครับ เบิ่งอุปกรณ์ให้กับสำหรับการทำตัวกันแกว่งของผมนะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่ผมสำหรับทำตัวกันแกว่งนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ นี่ ลูกปืนน้อยนะครับ ลูกปืน <laughs> อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ 12 13 มิลครับผม นะครับ มาเป็นตัวกันแกว่งนะครับ โดยแค่เอาสกรูยึดนะครับ นี่ สกรูยึดเข้าไปข้างในครับ ยึดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เราจะเอาสกรูยิงยึดตรงนี้นะครับ ตรงท้ายบานนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ มันจะเข้าไปเกี่ยวอยู่ในร่องพอดีนะครับ นี่ครับ มันจะหมุนอยู่ในร่องตรงนี้แหละครับ มันจะเฮ็ดให้บานเฮาหมุนเปิดปิดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นข้อดีคือการป้องกันบ่ให้บานมันแกว่งออกแบบนี้นะครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย มันจะเฮ็ดให้บานมันแกว่งนะครับ เบิ่งตัวอย่างที่มันเฮ็ดไปแล้วนะครับ นี่ครับ บานตัวนี้มีประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันแกว่งนะครับ เวลาเฮาเห็นครับยกไปบ่ต้องลงกลอนยากนะครับ มันจะล็อกไว้เลยนะครับ ลองเปิดเบิ่งนะครับ นี่ครับ เวลาเลื่อนมันจะเลื่อนง่ายนะครับ เห็นบ่ครับ นี่มันจะเลื่อนง่ายนะครับ นี่เพราะว่ามันเป็นลูกปืนกลิ้งอยู่ในรูนี่นะครับ นี่นะครับ อาจจะบ่เห็นบ่ชัดนะครับ นี่คือผมทำตัวกันแกว่งไว้นะครับ เบิ่งตำแหน่งติดนะครับ เฮาจะมาเช็คระยะนะครับ ตัวแขวนข้างบนนะครับ ว่าห่างจากขอบเท่าใดจากจุดศูนย์กลางน็อตนะครับ อันนี้จากจุดศูนย์กลางน็อตหาขอบบานนะครับ อยู่ประมาณ 1.5 เซนนะครับ 15 มิล 1.5 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดศูนย์กลางของตัวข้างล่างอ่ะ ตัวกันแกว่งนะครับ มันก็อยู่ประมาณ 15 มิลกันนะครับ ไปเบิ่งนะครับ นะครับ พอเฮาเจาะมาร์กตำแหน่งได้ เฮาก็เจาะเลยนะครับ นี่คือระยะ 1.5 15 มิลนะครับ ที่เฮาวัดจากแกนบนเมื่อกี้นะครับผม เจาะนะครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็ประกอบบานพวกนี้ อันนี้ครับ ลูกกลิ้งนี่ครับ ใส่สกรูนะครับ เบอร์ 8 นะครับ อันนี้หมุนเข้าไปนะครับ รองบูชจักหน่อยหนึ่ง หาไอ้สักของจักอย่างหนึ่งครับ เป็นบูชรองนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ พอนะครับ จะเอาแน่นนะครับ นี่ครับ ลูกกลิ้งก็สามารถนะครับ หมุนได้แล้วนะครับ เนี่ย หมุนได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวประคองบานนะครับ บ่ให้บานเฮามันแกว่งนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องเลยนะครับ วิ่งในร่องไม้ตัวนี้ที่เฮายิงไว้นะครับ นี่คือเสร็จสรรพนะครับ ในบาน อันนี้บานคู่นะครับ นี่บานคู่ บานที่ 2 บานที่ 4 บานที่ 6 นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ มาเบิ่งอุปกรณ์การล็อกนะครับ ของระบบของบานเฟี้ยมนะครับ ผมใส่วัสดุตัวนี้นะครับ ข้อม้านะครับ กุญแจข้อม้านะครับ แล้วมาเจาะใส่ตรงท้ายบานสุดท้ายนะครับ นี่เป็นตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเดือยตัวนี้นะครับ เวลาเราเปิดปิดนะครับ มันจะไปลงล็อกอยู่ในร่องนะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับ ร่องที่ผมเราเตอร์ยิงไว้นะครับ นะครับ หลังจากที่ผมติดกุญแจเมื่อกี้นะครับ อยู่ข้างล่างของบานประตูนะครับ นี่คือบานสุดท้ายนะครับ บานสุดท้ายจะมีการล็อกแบบนี้นะครับ โดยการใส่กุญแจข้อม้า หรือว่ากุญแจที่มันสามารถหมุนแล้วเป็นเดือยมาล็อกไว้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะ การล็อกไปล็อกออกไปได้นะครับ นี่คือขนาดที่ยังบ่ทันได้ล็อกนะครับ เราจะทำการเปิดปกติ ดึงมือจับออกนะครับ นี่ครับ ปิดเป็นบานปกตินะครับ เดี๋ยวจะทำการล็อกนะครับ หมุนล็อกปกติเนี่ย ธรรมดานะครับ หมุนล็อก เราก็หาเบิ่งว่ามันหมุนทางไหนนะครับ เอากุญแจออกนะครับ นี่ครับ เราก็ดึงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อกกันไว้แล้วนะครับ ล็อกกันไว้แล้ว มันบ่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ นี่คือระบบการล็อกของบานเฟี้ยมของผมนะครับ ของผมใส่แบบนี้นะครับ แต่ว่าของผู้อื่นผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นล็อกแบบใดนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าก็มีข้อเสียนะครับ มันก็ต้องก้มต่ำหน่อยหนึ่งนะครับ ในการเปิดปิดนะครับ อาจจะบ่สะดวกนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ เปิดได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าเดือยนะครับ มันจะลงมาเนี่ย บงมาในล็อกไว้ในร่องที่เฮาเอาโรเตอร์ยิงไว้ตีไว้นะครับ ครับ สำหรับคลิปการติดบานเฟี้ยมก็ได้จบลงแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามไว้ครับ จะได้มีคลิปดีๆนะครับ มานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ